สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sarah-Me เพราะเรามีสาระค่ะ หัวเรื่องในวันนี้นะคะ Epstein Files ความลับที่ยังไม่ตาย เอกสารเงื่อนงำและคำถามที่ไม่มีใครกล้าตอบ เจฟฟรีย์ เอปสตีนเนี่ย เสียชีวิตในคุกนะคะ ก็ตามข่าวบอกว่าเขาฆ่าตัวตาย แต่หลายๆคนก็ไม่เชื่อ หลายๆคนเชื่อว่าเขาถูกฆ่าปิดปากในคุกนะคะ คราวนี้ทำไมเขาตายไปแล้ว แต่ว่าคนดังจำนวนมากไม่ได้เฉพาะในสหรัฐอเมริกานะคะ ทุกแวดวงการทั่วโลกเนี่ยกลัว ว่าแฟ้มลับอันเนี้ยมันจะถูกเปิดเผย เพราะว่า มันอาจจะมีรายชื่อกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นที่เกาะส่วนตัว หรือในห้องนวดที่เฉาโฉวของเขาเนี่ย ถ้ามันมีการเปิดเผยออกมาเนี่ย มันไม่ใช่เป็นในแค่เรื่องคดีความ แต่มันจะ ทำลายชีวิต แล้วก็ชื่อเสียงในวงสังคมเนี่ย ชนิดที่ว่าไม่สามารถจะเรียกกลับออกมาได้เลยทีเดียว สิ่งที่เราจะเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเรื่องของ เอปสตีน เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็เป็นข่าวที่ดังระดับโลก แล้วข่าวของเขาเนี่ยมันก็ถูกเล่นมาเป็นปี แล้วมันก็ไม่จบไม่สิ้นเลย ยังเป็นข้อกล่าวหา เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะยืนยันได้ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันยังอยู่ในกระบวนการอยู่ แล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยเราได้มาจากสื่อ หลายๆแห่งนะคะ ซึ่งเราจะแปะลิงก์เอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจที่จะคลิกเข้าไปดูได้เลย คราวนี้เจฟฟรีย์ เอปสตีนเนี่ยคือใคร เจฟฟรีย์ เอปสตีนไม่ได้เกิดมาในครอบครัวคนรวยนะคะ เกิดมาในครอบครัวคนชั้นกลางธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เขาเคยเข้าเรียนระดับอุดมศึกษาแต่ก็ไม่จบจากนั้นก็ไปเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์กับวิชาฟิสิกส์ในโรงเรียนเอกชน จากนั้นชีวิตก็หันเหนะคะ เข้าสู่วงการการเงิน แล้วเขาก็ค่อยๆสร้างเครือข่ายกับคนดังระดับโลกผ่านการบริจาค งานการกุศลมั่งหรือบริจาคให้กับนักการเมืองหรือกลุ่มการเมืองต่างๆ แล้วก็มีปาร์ตี้ exclusive คราวนี้จุดที่คนเขาสงสัยก็คือ เงิน ที่เขาหามาได้จำนวนมากเนี่ยหลายๆคนก็สงสัยว่า เขาน่าจะได้เงินมาจากการ เอ่อ แบล็กเมลคนดัง ระดับโลก แล้วเขายังมีแมนชั่นหรูที่แมนฮัตตันนะคะ มีเกาะส่วนตัว ที่เรียกที่ชื่อว่า Little Saint James นะคะ ซึ่งเป็นฉากหลังของเรื่องอื้อฉาวต่างๆที่ตามมา ชื่อของเขาเกี่ยวโยงกับคนดังที่เรียกว่าเป็นที่สนใจมากที่สุดก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเขากับ โดนัลด์ทรัมป์ หรือกับ Prince Andrew นะคะ คราวนี้เราไปดูที่แมนชั่นของเขา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้เป็นเป็นข้อมูลที่เราได้มาจากสื่อออนไลน์ต่างๆ เมื่อครั้งที่ เอฟ บี ไอ บุกเข้าไปในบ้านเขานะคะ แล้วก็ไป ค้นหาหลักฐาน แล้วแล้วก็ยึดทรัพย์สินต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเปิดประตูบานใหญ่เข้าไปเนี่ย บรรยากาศนี่มันก็หลอนมากเลย สิ่งแรกที่จะเห็นก็คือเหมือนไฟมันก็จะสลัวสลัวหน่อยนะคะ แล้วก็จะเห็นภาพ จิตรกรรมขนาดใหญ่เป็นภาพผู้หญิงเปลือย นอกจากนั้นก็จะมี รูปปั้นผู้หญิงแต่งชุด เจ้าสาวสีขาว แต่ถูกแขวนไว้ เหนือโถงบันได นอกจากนี้ก็ยังมีเสือโคร่ง ที่ถูกสตัฟเอาไว้นะคะ อยู่ในห้องนั่งเล่น จากนั้นก็จะ ต่อเข้าไปที่ห้องนวด ซึ่งเป็นห้องนวดที่แบบอื้อฉาวอย่างสุดๆน่ะ ก็คือเขาบอกว่าในห้องนวดเนี่ยมันจะมีเตียงนวดสีเขียว ข้างๆเตียงนวดก็จะมีชั้นวางพวกครีมแล้วก็เจลหล่อลื่น แล้วก็ยังมีจิตรกรรมประเภท ลูกโลหะกับโซ่ ซึ่งทุกๆคนก็ที่เข้าไปนั่นก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันมันบรรยากาศมันหลอนมาก นอกจากนั้นก็จะมีรูปของเขาที่ถ่ายคู่กับคนดังนะคะ ซึ่งก็มีข่าวลือออกมาเยอะว่าถ่ายกับคนนู้นคนนี้ แต่ว่า เราไม่ขอกล่าวในที่นี้เพราะว่ามันยังเป็น อะไรที่เรายังไม่สามารถยืนยันได้ เพราะว่าทางการเนี่ยยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยเอกสารทั้งหมดอย่างเต็มที่นะคะ ส่วนเกาะส่วนตัวของเขาที่ชื่อ Little Saint James นะคะ ที่ ผู้สื่อข่าวส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าเป็น Epstein Island นั่นแหละค่ะ เขาซื้อเอาไว้เป็นเกาะอยู่ในหมู่เกาะ ยู เอส Virgin เกาะนี้เองมันเป็นเกาะที่ถูกเอ่ยถึง เพราะมันเป็นสถานที่เกิดเหตุฉาวโฉ่ก็คือ ตามข้อกล่าวหาก็คือมันมีการค้ามนุษย์ แล้วก็มีการล่วงละเมิด ทางเพศกับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีด้วยซ้ำไป เพราะว่าเขาบอกว่าบางคนอายุเพียง สิบสี่ ปี และที่มันเป็นข่าวฉาวโฉ่มากที่สุดก็เห็นจะเป็นคดีความที่ เวอร์จิเนีย จูฟรีเนี่ยฟ้องเอปสตีนกับฟ้อง Prince Andrew โดยในข้อกล่าวหาเนี่ยเธอบอกว่าเธอถูกบังคับ ให้ มีเพศสัมพันธ์ในขณะที่เธออายุเพียง สิบเจ็ด ปี ซึ่งยังถือว่ายังเป็นผู้เยาว์อยู่นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตามข่าวที่เราทุกๆคนก็รู้กันว่า Prince Andrew ก็ออกมาปฏิเสธนะคะ แต่ในที่สุดก็มีการ ไกล่เกลี่ยยอมความกัน จ่ายเงินก้อนหนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นเงินจริงๆแล้วเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นเป็นคดีที่มันเป็นคดีปิดนะคะ แต่ว่าล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าเวอร์จิเนีย จูฟรีก็ฆ่าตัวตายนะคะ
แล้ว Epstein File มันคืออะไร มันคือแฟ้มเอกสารที่รวบรวมข้อมูลจำนวนมากที่ได้จากการสอบสวนคดีค้ามนุษย์ทางเพศและการล่วงละเมิดทางเพศที่เกี่ยวข้องกับเจฟฟรีย์ เอปสตีน มีทั้งเอกสารของศาล มีบันทึกการสืบสวน มีไดอารี่ มีบันทึกการเดินทางที่เขาเรียกว่า flight logs มีบันทึกการเงิน มีรูปภาพ มีวิดีโอ ที่ยึดได้จากการเข้าตรวจค้นแมนชั่นกับ บ้านพักส่วนตัวของเขาบนเกาะนะคะ รวมกันแล้วเนี่ยเป็นเอกสารหลายพันหน้าเลยทีเดียว แล้วทำไมแฟ้มเหล่านี้มาถึงสำคัญ และทำให้คนดังกลัว ก็เพราะว่าแฟ้มพวกนี้มันอาจจะเชื่อมโยงชื่อกับการเดินทาง การพบปะของคนดังเหล่านี้ที่มีกับเอปสตีน แม้ว่าการที่ อาจจะมีชื่อปรากฏอยู่ในเอกสารเหล่านี้มันไม่ได้เป็นการยืนยันว่ามีการกระทำผิดใดๆก็ตามนะคะ แต่ว่าการที่คุณมีชื่อปรากฏเนี่ยคุณอาจจะถูก ทางราชการเนี่ยเรียกเข้ามาตรวจสอบทำให้เสียชื่อเสียงได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนดังเหล่านี้ก็เลยมีความกังวลว่าถ้าเกิดมีการเปิดเปิดเผยไฟล์ขึ้นมาเนี่ยชื่อเขาอาจจะปรากฏได้ ส่วนทางฝั่งพรรคเดโมแครตแน่นอนค่ะ เขาก็ต้องพยายามกดดัน ให้ ทางรัฐบาลเนี่ย เปิดเผยแฟ้มอันนี้ออกมา เพราะเขาเชื่อว่าจะต้องมีชื่อทรัมป์อยู่ในแฟ้มอันนี้แน่นอนเลย ส่วนฝ่ายผู้ที่สนับสนุนทรัมป์นะคะ ก่อนหน้าที่ทรัมป์จะเข้ามารับตำแหน่งเนี่ย เขาก็เคยออกมาเรียกร้องอยู่แล้ว ออกมายืนยัน เพราะเขามีความเชื่อว่ามีคนดังจำนวนมากเลย รวมทั้ง นักการเมืองฝ่ายเดโมแครตเนี่ย เขาก็เลยเรียกร้อง เพราะฉะนั้นถึงเวลานี้มันเป็นอะไรที่เขาไม่สามารถจะถอนคำพูดได้ ถึงแม้ว่ารัฐบาลทรัมป์จะขึ้นมา เขาก็ยังต้องยืนยันคำพูดเดิม เรียกร้องว่าจะต้องมีการเปิดเผยรายชื่อหรือ client list เนี่ยออกมาให้สาธารณชนรู้ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้ก็ปรากฏว่ารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเนี่ยซึ่งเป็นคนของทรัมป์เนี่ยนะคะแพมบอนดี้เนี่ยแพมบอนดี้เนี่ยก็ เคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็วางเอกสารบนโต๊ะด้วยซ้ำไปบอกเนี่ยคือเอกสารของเอปสตีนแล้วเธอก็พูดทำนองที่ว่าเธอพร้อมที่จะเปิดเผยเอกสารเหล่านี้ ให้ สาธารณชนรู้แล้วทุกๆคนก็คงต้องช็อกแน่เลยเมื่อเห็นเอกสารเหล่านี้ รวมทั้งผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ คนปัจจุบันที่ชื่อ Kash Patel นะคะ Kash Patel เนี่ยเป็นคนของทรัมป์และก่อนหน้านี้ ก่อนที่เขาจะมาเป็นผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ เนี่ยเขาก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์หลายครั้งไม่ว่าจะเป็นทางทีวีหรือทางพอดแคสต์เนี่ยว่า จะต้องเปิดเผยชื่อ แต่ตอนนี้ เมื่อเขากลายมาเป็นผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ เนี่ยเขากลับมาออกให้สัมภาษณ์ต่างจากที่เขาเคยยืนยันก่อนหน้านี้ ก็คือกลายเป็นว่ามาอ้าง ว่า มันมีความล่าช้าด้วยเหตุผลบางประการเหตุผลที่เขาให้อย่างเช่นว่าเขาบอกว่าการที่จะเอาเอกสารมาเปิดเผยได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันลำบากและก็ต้องใช้เวลาเพราะว่ามันจะต้องมีการเซ็นเซอร์เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับ เอ่อ เหยื่อ ที่ ยังเป็น ผู้เยาว์อยู่เพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีความระมัดระวังต้องมีการเซ็นเซอร์นะคะส่วนอีกข้ออ้างหนึ่งเขาก็อ้างว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเอกสารที่มันอ่อนไหวมีข้อจำกัดทางศาลเพราะฉะนั้นมันจะต้องได้รับการอนุมัติจากศาล ก่อนถึงจะสามารถมาเปิดเผยให้สาธารณชนรู้ได้ เสร็จแล้วเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันก็เกิดกระแสอันใหม่ขึ้นมาเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนปัจจุบันซึ่งเป็นคนในรัฐบาลทรัมป์ที่ชื่อฮาวเวิร์ด ลัตนิกเนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ โดยเขาย้อนกลับไปพูดถึงคดีเมื่อตอนปี สองพันแปด นะคะเพราะเมื่อตอนปี สองพันแปด เนี่ย เจฟฟรีย์ เอปสตีนเนี่ยเคยถูกฟ้องแล้วก็ถูกตัดสิน แล้วเขาก็สารภาพคดีเนี่ยคือคดีความผิดเกี่ยวกับการประเวณีและการชักนำผู้เยาว์อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สิบแปด ปีนะคะซึ่งคดีเนี่ยถูกฟ้องในรัฐฟลอริดาซึ่งปรากฏว่าจริงๆแล้วมันเป็นความผิดซึ่งค่อนข้างจะรุนแรงนะคะแต่ปรากฏว่าทำไม เอปสตีนถูกลงโทษแค่เพียง สิบแปด เดือนแล้วจริงๆเนี่ยอยู่ไม่ถึง สิบแปด เดือนน่าจะประมาณ สิบสาม เดือน นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีดีลที่เขาเรียกว่าเป็น sweet deal อีกด้วยซ้ำไปก็คือว่าเขาสามารถเนี่ยตอนเช้าเนี่ย ออกจากคุกนะคะแล้วก็ไปที่ทำงานแล้วไปทำงาน ไปพบปะผู้คนคนอื่นดำเนินธุรกิจอะไรได้ต่อแล้วตอนเย็นค่อยกลับไปคุกซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันฮาวเวิร์ด ลัตนิกบอกว่ามันผิดปกติมากเขาเชื่อว่าการที่เอปสตีนได้ดีลอันนี้มันจะต้องมาจากการที่เอปสตีนเนี่ยเขามี ข้อมูลลับมีเทปลับแล้วก็ไปแบล็กเมลจนทำให้เขาเนี่ยสามารถได้ดีลที่มันแบบ เรียกว่า exclusive กับชาวบ้านเขาเนี่ยแหละค่ะนอกจากนี้ปรากฏว่าคนที่ มีส่วนสำคัญนะคะอีกคนหนึ่งที่ชื่อกิสเลน แม็กซ์เวลล์เนี่ยซึ่งเป็นสตรีในวงสังคมระดับสูงของอังกฤษเนี่ยเธอถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ร่วมมือ กับเจฟฟรีย์นะคะที่มีความสำคัญในการ สรรหาผู้หญิง เข้ามาร่วมในการค้ามนุษย์และการล่วงละเมิดทางเพศครั้งนี้เธอถูกจำขังไปแล้วนะคะปรากฏว่า เธอถูกย้ายที่คุมขัง ไปที่เท็กซัสเป็นเรือนจำหญิงซึ่งปรากฏว่ามันเป็นเรือนจำที่มีการควบคุมที่ไม่ค่อยจะเข้มงวดสักเท่าไหร่เนี่ยคนก็เลยยิ่งสงสัยว่าอยู่ดีๆทำไมเธอถึงได้รับสิทธิพิเศษอันนี้ที่เธอไม่ควรจะได้และยังมีข่าวลืออีกว่าทรัมป์อาจจะให้อภัยโทษเธอด้วยซ้ำไปคนก็เลยยิ่งลือกันหนักเข้าไปใหญ่เลยว่า เธอเก็บความลับอะไรไว้บางอย่างหรือเปล่าแล้วเธอก็มีการแลกเปลี่ยน หรือเปล่าว่าถ้าเกิดเธอไม่พูดเธอจะได้รับสิทธิพิเศษอะไรที่มากกว่าคนอื่น เรื่องแฟ้มลับของเอปสตีนเนี่ยนะคะมันลึกลับเฉาโฉยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูดซะอีกแต่ในหนังเนี่ยตอนจบเนี่ยคนร้ายมักจะถูกเปิดโปง คนร้ายอาจจะถูกจับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยหลายๆครั้งเลย อำนาจและอิทธิพลเนี่ยมันอยู่เหนือความยุติธรรมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยตามดูกันต่อไปนะคะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจะมีการเปิดเผยรายชื่อหรือ client list หรือเปล่าในแฟ้มของ Epstein อันนี้และถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเนี่ยเราจะมารายงานให้ฟังต่อไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและบอกในช่องคอมเมนต์นะคะว่าอยากให้เราทำเรื่องอะไรต่อไปขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ